สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 22 กรกฎาคม 2566 จ้า พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามคือเก่าค่ะมื้อนี้จะพา FC มาเที่ยวบ้านปลวกค่ะ ตำบลคำสะอาด อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครจ้าลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นตัวรุ่นเพลากระบะดำมือค่ะคันนี้จะเอามาใส่กับตัว New Holland 55แรงม้าจ้าลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีน้ำเงินจ้าด้านในเป็นกระบะสีส้มเดี๋ยวจะพามาเบิ่งไกลๆค่ะคันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร70ค่ะยาวอยู่ที่สาเอ้ยมาแม่นค่ะยาวอยู่ที่2เมตร80จ้าสูงอยู่ที่เมตรหนึ่งเดี๋ยวพามาเบิ่งไกลๆค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูช่างบอยก็จะมีส่งเรื่อยๆจ้า ถ้าเกิดมักรุ่นใดแบบใดสามารถสั่งช่างบอยได้จ้า เดี๋ยวเบิ่งเพลาจ้าเพลานี่ก็เป็นเพลาของตัว
จับเงี้ยงเหรอให้พี่
นิสสันบิ๊กเอ็มจ้าเป็นเพลาสวยๆแข็งๆรับประกันเพลาจ้าเป็นกระทะขอบ15ค่ะ เป็นกระทะไม้เด้อเป็นยางเปอร์เซ็นต์จ้าของเพลากระบะจะเป็นกระทะไม้ทุกคันเด้อจ้าเพลาหกล้อจะบ่แม่นกระทะไม้เด้อค่ะเดี๋ยวแจ้ง FC ไว้ก่อน นี่ค่ะของอูช่างบอย จะมีรับประกันค่ะ ส่งเร็วจ้ะส่งเร็วส่งจริงค่ะ ที่ส่งเร็วเพราะว่ามีช่างหลายคนค่ะ และก็ทำได้เร็วทำได้ดีค่ะ
ต้องเอา
มีรับประกันให้เพราะว่าการใช้งานลูกค้าแต่ละคนบ่เหมือนกันค่ะ บางคนก็ใช้งาน
ออกด้วยครับอันใหญ่
รักษาบางคนก็บ่รักษาค่ะ
เอาอันนี้ก็สูบได้
เดี๋ยวช่างบอยก็จะดูแลให้คือเก่า
อันนี้ได้คือ
ได้เอาตัวล็อกนี่
ส่วนเพลามีปัญหาเคลมให้ได้จ้าถ้าเกิดเอาไปใช้งานแรกๆ 1-2 เดือนแรกมีปัญหาหยังโทรมาเลยจ้า
ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา นั่นก็ได้แหละ
แต่คลิปมันห่างแล้วมันเอาไหม
เพลาเป็นเพลาเซียงกงเด้อจ้าบ่แม่นเพลาใหม่บอกไว้
เอาหมายที่เอาอันเนี้ยไปกลึงออก
ให้ลูกค้าทราบจ้ะ
ให้กลึงออกเหลือประมาณ
ทุกอู่ทุกคันจะไม่มีเพลาใหม่นะคะ
ไม่เขาใส่อันนั้นดิ
แต่พ่วงรอบคันเป็นพ่วงใหม่เบิดจ้ะ
เขาใส่อะไรน่ะใส่ ใส่ไหมใส่ฐาน
ได้อยู่นะ
ออกก็ได้
พอดีเลยค่ะ คันนี้เอามาใส่กับตัว New Holland จ้ะก็เลือกสีน้ำเงินค่ะ ให้มันใกล้เคียงกับสีของตัวรถไถ สีสันของพ่วงอู่ช่างบอยก็จะมีทุกสีจ้ะแล้วก็มีหลายรุ่น ถ้าเกิดลูกค้าที่มีรถไถใหญ่ขนาดนี้สามารถเลือกรุ่นเพลาหกล้อไปใส่ก็ได้จ้ะแต่อันนี้เพิ่นเลือกเป็นเพลากระบะค่ะ เอาที่ลูกค้าใช้งานได้สะดวกจ้ะ มันก็สามารถลากได้ทุกรุ่นคือกันค่ะ ของอู่ช่างบอยก็จะมีแถมคือเก่าจ้า แถมเสื่อ แถมหมวก แถมบันไดให้ลูกค้าบ่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจ้า และก็ของอู่ช่างบอยก็จะมีผานขุดมันจ้า แล้วก็มีกระบะปลูกมัน ถ้าเกิด FC คนใดที่สั่งพ่วงแล้วก็สามารถพ่วงกับพวกผานขุดหรือกระบะปลูกมันไปส่งพร้อมกันได้จ้าบ่ได้บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่าขนส่งก็คิดแค่ที่มาส่งพ่วงเท่านั้นจ้าคันนี้ก็จะมีฉากกลางเสริมให้ค่ะ ถ้าเกิดตรงนี้ก็จะบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมประมาณ
สี่ล้อรถยัง
1,500 บาทจ้ะ
เอาวะ
มันก็จะแข็งกว่าใส่ค่ะ
แกมากกับแกขึ้นก็ได้
แหมผมแจกที่นี่นะผมว่าผมจะมาส่ง
เอาหกมาเอาใหญ่กว่านี้ซะเพราะว่ามันจะสมรถบัก
นี่ผมเอาไปลากบ้าน
คือเดี๋ยวซ้ำนี่บ่ เขาว่าเอาใหญ่กูนี่นะเฮ้ย มันสมรถไหมเอาว่า5
นี่ค่ะ
ตัน 6 ตันรถไหม เอาวะคือเดี๋ยวจะซ้ำนี่
นี่ค่ะด้านหน้าก็จะเจาะช่องไว้ค่ะลูกค้ามองหลังถ้าเกิดสูงขนาดนี้ก็จะเห็นอยู่จ้าถ้าเกิดเครื่องรถไถที่รุนแรงมาหน่อยๆนี่ค่ะกล้องเครื่องมือ
ของเฮา
นี่ค่ะข้อลากแข็งๆนะคะ
สูมันรถใหญ่ไหมเอาใหญ่กูนี่บ่
ตัว MU ของคูโบต้ากับตัว New Holland ค่ะ ลักษณะของตรงนี้มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนคูโบต้าค่ะ
บ่หลาย
ให้ลูกค้าหาบูทมาใส่ตรงนี้ค่ะ มันจะได้แบบว่า
ว่า
บ่เต้นขึ้นเต้นลงค่ะ มันจะได้บ่กระดกนี่ค่ะ เอาบูทมาใส่ตรงนี้มันก็จะได้แบบเต็มพอดี นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้อแข็งๆเลยนี่ก็ช่วงล่างช่างบอยดามให้แข็งๆจ้า
มันจะได้แก้ไหม
ขาตั้งก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ใส่งานง่ายบ่ต้องยก หมุนขึ้นหมุนลงเอาผู้หญิงก็
แล้วเอาแก้ไปโรงงานรถแล้ว
สามารถเฮ็ดได้คือกัน
เอาบ่